ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนสิงหาคม เป็นการทำนายโดยภาพรวม ในเดือนนี้มีเกณฑ์ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือหรือได้รับการช่วยเหลือในด้านการเงินหรือที่อยู่อาศัย มีการตัดสินใจเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ภายในครอบครัวในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอะไรวุ่นวายเข้ามาบ้าง ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่มีพลังบุญและคุณงามความดี ปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่แล้ว มีเกณฑ์ลงมือเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องงาน การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน การเดินทางไกล ได้รถใหม่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม การทำงาน การเงิน มีการบุกเบิกเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆ งานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ ความสวยความงาม ความสุนทรีละเอียดอ่อน จะประสบความสำเร็จทำได้ดี ดวงของการงานและการเงิน จะมีเกณฑ์การติดขัดในระยะแรกๆ หลังจากนั้นจะประสบความสำเร็จราบรื่นมีความคล่องตัว ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน ดวงความรักคนโสด จะรักง่ายหน่ายเร็ว เจ้าชู้รักเผื่อเลือก แต่งงานช้าจะได้คู่ครองที่ดี พูดจริงทำจริงพึ่งพิงได้ ในเดือนนี้บางท่าน มีเกณฑ์มีความรู้สึกอึดอัด เหมือนถูกเพ่งเล็ง ถูกจับผิด ถูกจับตามอง อยู่ในสายตาของผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า ให้ใช้ธรรมะเข้าข่ม ให้เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต พระคุ้มครองคนดี มีโอกาสเข้าถึงธรรมะขั้นสูงได้ ให้ทำจิตใจให้สงบมั่นคง ดวงสุขภาพระมัดระวังเกี่ยวกับ ช่องปาก ปอด ฟัน และภูมิแพ้ ขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีมีความสุขตลอดเดือนสิงหาคม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ